ค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาจะเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะพี่ๆคะวันนี้นะคะน้องฝนมีรถเข้ามาใหม่นะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ อยากได้รถเอาไปขับนะคะทำเงินทำงานนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วค่ะสำหรับ Toyota Commuter นะคะ เครื่อง สองจุดแปด หรือจะเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ หรือว่าจะเป็น Ventury นะคะ ของน้องฝนก็มีให้พี่ๆเลือกหลายคันกันเลยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถใช้งานสักคันนะคะ อย่าลืมนึกถึงน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ เราคัดสรรแต่รถสวยรถเกรด เอ มาให้ลูกค้าไปใช้งานนะคะ ได้เอาไปขับทำเงินทำงานกันเนาะนี่ใกล้จะถึงหน้า high season กันแล้วนะคะ จะสิ้นปีกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวแขกก็มาเยอะนะคะ วันนี้ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องฝนด้วยนะคะ พี่คะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยเข้ามาแล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะคะ พี่ขาทางร้านนะคะของเรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะสองปีนะคะ หนึ่งหมื่น กิโลรับประกันโครงสร้างหลักรถเดิมโรงงานไม่มีชนไม่มีความไม่มีน้ำท่วมไม่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคันเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งาน ใครที่อยากได้รถเอาไปใช้งานเอาไปขับนะคะ มาได้เลยค่ะพี่พี่ขาติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะโทรหาน้องฝนเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ของเรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ สองปีนะคะ หนึ่งหมื่น กิโล รับประกันโครงสร้างหลักรถเดิมโรงงานไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคันเลยนะคะ สนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ หาน้ำฝนได้นะคะ ร้านของเรามีทั้งหมด สาม สาขา สำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะ แล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานี สอง สาขา สุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกตาปานหนึ่งสาขาและทางไปสนามบินหนึ่งสาขา ใครที่หาอยู่นะคะ ก็สามารถโทรหาน้องฝนได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ คิด ไม่ว่าอยากได้รถอะไรพี่ๆคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน และมีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถเก๋งนะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้นะคะ ของน้ำฝนนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าอาชีพอะไรก็สามารถออกรถตู้ได้เนาะเอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจติดต่อน้องฝนได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรหาน้องฝนได้เลยนะคะพี่คะเดี๋ยวน้องฝนพาไปดูรถกันดีกว่าเนาะ ของน้ำฝนมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เลยนะจ๊ะพี่พี่จ๋าอยากได้แบบไหนสเปคอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูคันแรกคันนี้กันก่อนดีกว่านะคะ Toyota Commuter สองจุดแปด จี แอล นะคะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ราคาเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสภาพตัวรถสวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงแท้แน่นอนค่ะ นี่เลยด้านหน้านะคะ ไฟอะไรก็ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ไม่มีคราบเหลืองใช้งานได้ปกติเลยค่ะยางนะคะ ทางร้านก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายใน นี่ค่ะพี่ๆค่ะภายในนะคะก็จะได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะสีครีมแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะนี่เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นนะคะสภาพเบาะสวยงามนะคะมีผ้าม่านนะคะมีที่ทุบกระจกมีถังดับเพลิงนะคะอุปกรณ์มีมาให้ครบนะคะประแจอะไรก็มีมาให้ครบเนาะนี่ค่ะพี่ๆค่ะสภาพสวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงแท้นะคะเพดานนะคะทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยไม่มีรอยยันรอยเจิมเนาะนี่ค่ะใครอยากได้แต่งวีตอนนี้จะมีในส่วนของเกียร์ธรรมดาเนาะนี่ค่ะ อ่าคอนโทรลด้านหน้าอะไรก็มีมาให้ครบพวงมาลัยนะคะสะอาดสะอาดนะคะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวให้ดูด้านหน้านิดนึง นี่ค่ะ ด้านหน้าก็สภาพสวยสะอาดสะอาดนะคะเบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นนะจ๊ะคันนี้มาในส่วนของเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า นะคะราคาเบาๆ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า สภาพสวยทุกคันเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกคันนึงค่ะ สีขาวคันนี้ก็สภาพสวยนะจ๊ะคันนี้นะคะ Toyota Commuter นะคะ สองจุดแปด จี แอล ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ราคา หนึ่งล้านสองแสนแปดพัน บาทเท่านั้นสภาพตัวรถสวยเหมือนกันเลยนะคะตัวรถสีขาวคันนี้มาในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึง นี่ค่ะ นี่ภายใน สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะเบาะหนังมาให้เรียบร้อยนะคะคันนี้เกียร์ออโต้ปีใหม่นะคะปี สองพันยี่สิบสอง นะคะนี่เลยน้องฝนชอบนะคะรถตู้นะคะเพราะว่ารถของเรานะคะสภาพสวยทุกคันเกรด เอ ทุกคันนะคะแล้วก็เอาไปทำเงินทำงานได้นะคะพี่คะไม่ว่าจะเอาไปขับรับส่งนักท่องเที่ยวหรือว่ารับส่งนักเรียนได้หมดเลยนะคะพี่ขาสภาพสวยเดิมแท้แน่นอนค่ะพี่พี่มั่นใจได้นะคะรถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคันเลยนะจ๊ะพี่พี่จ๋าตัวนงตัวน็อตนะคะไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่ สวยมากๆนะคะพี่พี่อ่าเดี๋ยวเราดูด้านหลังนิดนึง นี่ค่ะ นี่คันนี้ก็จะได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะเบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นนะจ๊ะเบาะเดิมโรงงานเบาะเดิมป้ายแดงนะคะสภาพสวยๆแบบนี้เลยค่ะ อ่ะ พื้นก็ไม่มีรอยนะคะอ่ามีนิดหน่อยนะคะตามสภาพการใช้งานนะคะเพราะว่าเราขายรถมือสองนะคะมันก็ต้องมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะพี่พี่จ๋านี่ค่ะเพดานสะอาดสะอาดนะคะ นี่ค่ะ อ่า ถังดับเพลิงนะคะก็มีมาให้ครบนะคะอุปกรณ์มีมาให้ครบนะคะ อ่าโอเคค่ะประมาณนี้นะจ๊ะพี่พี่จ๋า นี่ค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ อ่ะคันต่อไปนะคะ Toyota Commuter นะคะ คันนี้เครื่อง สองจุดแปด จี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆเดี๋ยวเรามาดูภายใน คันนี้ไมล์น้อยมาก ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้น ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้น ไมล์น้อย ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะพี่จ๋า นี่เลย สภาพตัวรถสวยเดิมนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันโครงสร้างหลัก รถของเราไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม ไมล์แท้ทุกคันนะคะ ทางดับเพลิงอะไรก็มีมาด้วยนะคะ มาให้ครบนะ นี่ค่ะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับ น็อตเดิมโรงงาน น็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่พี่ค่ะ นี่เลย อ่า ภายในก็จะประมาณนี้นะคะ คันนี้ก็ได้ในเบาะหนังนะคะ เบาะก็เหมือนเบาะเดิมโรงงานเลยนะคะ พี่ขาประมาณนี้เลยเนาะ นี่ค่ะ สายเบลอะไรใช้งานได้ปกติเลยนะคะ สภาพสวยเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันทุกๆคันเลยนะคะ พี่น้องไม่ด้านนะคะ ไม่สกปรกไม่มีรอยยันรอยเจิมเนาะ อ่ะ นี่ค่ะ นี่ สวยมากนะคะพี่ขา พี่ๆคนไหนที่หาอยู่หรือใครที่สนใจอยู่นะคะ ตอนนี้แต่งวีก็จะมีในส่วนของหน้ายาวนะคะ แต่เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ หรือใครที่หาหน้าสั้นอยู่ของน้องฝนก็มีนะคะ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ จี แอล นะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้หน้าสั้นนะคะพี่คะ เดี๋ยวเรามาดูภายใน นี่ค่ะ อ่า คันนี้เป็นเกียร์ออโต้หน้าสั้นเนาะพี่ๆ นี่เลย แบบนี้เลย อ่า เบาะไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยย่น สภาพเบาะสวยงามเหมือนเดิมนะจ๊ะ ด้านหลัง นี่ คันนี้เป็นโซฟาคู่หน้านะคะพี่ๆ เบาะเป็นโซฟาคู่หน้าเนาะ นี่ค่ะ สภาพสวย รับประกันรถของเราไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะพี่จ๋า นี่ผ้าม่านอะไรที่ทุบกระจกถังดับเพลิงมีมาให้ครบนะคะ คอนโทรลกลางอะไรก็ยังคงสภาพสวยเดิมปกตินะจ๊ะ อ่ะ คันที่สองผ่านไป มีให้เลือกอยู่หลายคันนะคะ พี่ขามีให้เลือกอยู่หลายคันเนาะ คันนี้นะคะ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ จี แอล นะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวเรามาดูคันนี้นิดนึง ราคาเบาๆนะคะ จับต้องได้นะคะ สภาพตัวรถสวย อ่ะ นี่ค่ะ เบาะหนังนะคะ คันนี้จะมาในส่วนของเกียร์ธรรมดานะคะ นี่ค่ะ นี่เกียร์ธรรมดา สภาพสวย เดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงนะคะ นี่เลย อ่า นี่ค่ะพี่ๆ สวยไหมเอ่ย อุปกรณ์มีมาให้ครบนะคะ โอเค อ่ะ สำหรับอีกคันหนึ่งนะคะ Toyota Ventury นะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซล คันนี้เป็นตัว G นะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึง คันนี้เป็นตัว G นะ ไม่ได้แบบ เอ่อ เปิดออโต้นะคะ เป็นเปิดอัตโนมัตินะจ๊ะ อ่า นี่ค่ะ จะประมาณนี้นะคะพี่ขา นี่เลย เบาะสามารถเลื่อนได้นะคะ อ่ะ ประตูก็เปิดได้ทั้งสองฝั่งนะคะพี่ๆคะประตูเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะคะ โอเคสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ อยากจะได้รถเอาไปขับ อยากจะได้รถเอาไปใช้งานนะคะ ก็สามารถสอบถามน้องฝนได้เลยนะคะ รถทุกคันของเรามีการตรวจเช็คให้มากกว่า สามสิบ จุด เป็นบริษัทนอกที่ทางเสรีไทยนำเข้ามาให้ตรวจเช็คว่ารถคันนี้ชนมาไหมพลิกคว่ำมาไหมน้ำท่วมมาไหมก็มามาไหมตรวจเช็คให้หมดเลยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจรถตู้หน้าสั้นหน้ายาว Toyota Ventury เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้พี่ๆสามารถโทรหาน้องฝนได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรมาหาน้องฝนเบอร์นี้ได้เลยนะคะพี่คะสำหรับวันนี้น้องฝนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ